แจ๊ส ถ้าตรงนี้จะกรี๊ดผมขนาดนี้ประเทศไทยไม่ต้องมีโตโน่ก็ได้มั้งครับ ไม่คิดเลยว่า จะมีคนมาร้องเพลงกับเราตรงนี้ ปกติผมจะร้องเพลงคนเดียวนะครับไม่ค่อยมีใครมาร้องกับผมเท่าไหร่นะฮะ ก็ขอบคุณพี่เขาจริงที่มาสร้างสีสันให้กับตัวผมนะครับ ไม่แต่พี่เขาร้องดีจริงๆนะ ดี ดีดีมากเลยแต่ว่า บางทีผมทำงานเยอะอาจจะไม่ค่อยได้พบปะใครเท่าไหร่นะครับ ไอตอน ถ้า ผมกลัวจะเป็นดราม่ามากเลยเพราะว่า ผมค่อนข้างมีชื่อเสียงด้วยผมกลัวว่า ให้พี่ พูดอะไรผมกลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ ไอตอนร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ ตาพี่แบบดูแบบประหม่าอะไรพี่ประหม่าไหมร้องกับผม
ก็ถ้าจริงๆถ้าพูดจริงๆก็ประหม่ามาก
ครับ
ประหม่าแล้วก็ รู้สึก เราเห็นแต่พี่แจ๊สในทีวีเรารู้สึกแบบ
อ๋อครับ
เรา พอทีมงานบอกแล้วว่าต้องมาร้องกับพี่แจ๊สผมก็รู้สึกว่า กลัวจะทำ พี่แจ๊สเสียอะไรเงี้ยฮะ
อืมพี่เข้าใจ เข้าใจครับ เข้าใจครับ
ก็เลยอาจจะมีติดลูกประหม่าลูกไม่มั่นใจบ้างเงี้ยครับ
ใช่ ผมก็เป็นพี่เวลาเจอคนดังมันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นทุกคน
ครับครับ
ใช่พี่แต่ผมดีใจมาก
ครับ ครับ
ได้เจอพี่แต่ผมก็ไม่ได้ดูว่า เกสเป็นใครบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมแค่ลงรถตู้มาผมก็ร้องเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ ใช่ ใช่ใช่ ไม่ไม่จริงๆขอโทษนะครับผมกลัวมีดราม่าอะไรด้วยเพราะบางทีผมก็ไม่ได้ พี่เป็นนักร้องใช่ไหม
ใช่ พอร้องบ้างพอได้ร้องบ้างครับพอได้ร้องพอเดือนเดือนก็พอได้ร้องบ้างครับ
อ๋อเป็น อ๋อพอนักร้องบ้าง อ๋ออะไรเงี้ย พี่ โทษพี่ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อตูนครับตูน
ตูน
ตูนนะตูน
ตูนการ์ตูนหรือเปล่า
การ์ตูนการ์ตูนนะฮะการ์ตูน
อ๋อ ชื่อเต็มก็คือการ์ตูนอะไรเงี้ย
การ์ตูนครับใช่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 
อ๋อครับพี่ครับ อ๋อ
จริงๆผมชอบพี่แจ๊สมานานมากแล้วนะใช่ใช่
โอ้พี่ขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอบคุณที่ติดตามผลงานขอบคุณจริงๆขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
ผมก็เป็นตลกด้วยเป็นแบบทำวงร้องเพลงอะไรด้วย
ชอบตอนพี่แจ๊สทำวงมากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
ใช่ผมแอบดูพี่แจ๊สเล่นเวทีขึ้นเวทีมีใส่หูฟังด้วย
อ่าใช่พี่
ใช่ผมก็ถามเพื่อนเอ้ยใส่ทำไมอ่ะเขา
อ๋อ
อะไรเงี้ยฮะ
ไม่พี่ไม่ได้
แต่หูฟังอันนี้ไม่ใช่หูแบบนี้ด้วยนะเป็นหูแบบหูอันเบิ่มเบิ่มอ่ะทำไมเขาจะฟังเพลงก็ไม่ไปฟังที่บ้านเขามาฟังบนเวที
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไม่ผมว่ามัน
ไม่ผมแค่สงสัยผมสงสัยเฉยๆผมก็เลยทำเพื่อนครับ
ใช่ ผมจะชอบแบบผมจะชอบ feel อารมณ์เหนือชั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า นักดนตรีส่วนใหญ่ใส่อย่างเงี้ย แต่ผมชอบแตกต่างไง อารมณ์อะไรประมาณนี้อ๋อติดตามผมนี่
พอได้ดูบ้างครับพอได้ดูผ่านตาบ้าง
ครับผม นี่ ผมถามนี่มีวงหรือเปล่าหรือว่าใส่สูทร้องตามโรงแรมอะไรอย่างงี้ไหม
จริง ก็มีวงครับบ้างครับมีวงบ้างไม่มีวงบ้างครับ
อ๋อจริงๆ
วันนี้ไม่มีวงครับ
ไม่จริงๆพี่เป็นวงอินดี้หรือว่าเป็น feel
ก็
รถแห่หรือว่า
เป็น
แบบ ไม่ผมไม่ ไม่ผมไม่รู้ก็ต้องขอโทษด้วยนะพี่
เดี๋ยว ใช่ รถแห่ก็เคยเล่นนะฮะเคยตะเวนเหมือนกันนะเคยเล่น
อ๋อเคยเล่นมาแล้วใช่ไหม อ๋อ แล้วพี่มีวงดนตรีของพี่เองไหมชื่อวงอะไรพี่
บอดี้สแลมฮะ พี่แจ๊ดงาน พี่แจ๊ดอาจจะงานเยอะ งานเยอะงานเยอะ ไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อย
บอดี้สแลม
ก็ไม่
บอดี้สแลม ทำเพลงไหมพี่ทำพวกเพลงทำพวกอะไร
ก็ทำเพลงด้วยก็ทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยฮะทำหลายอย่างเหมือนกันครับวงนี้
เป็นอินดี้หรือเปล่าผมไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลย
ก็ประมาณนั้นนะฮะ
เป็น feel อินดี้
อินดี้อินดี้อินดี้
มีอัลบั้มไหมพี่แต่ว่าเป็น
พอมีบ้างครับพอมีบ้างครับ
feel ร็อกหรือว่าเป็น
เป็นเนี่ยป๊อปร็อกเนี่ยแหละฮะ
อ๋อป๊อป
ใสๆขายหน้าตาไปเรื่อยครับ
อ๋อ เออผมก็ไม่เคยเห็นพี่แต่ผมสงสัยมันก็จะทำไมเวลาอะไรพี่พูดคนกรี๊ดเยอะกว่าผมมากเลย
ผมว่าน่าจะเป็นมุกผมมากกว่าที่ครับใช่
แต่ไม่ใช่ผม อ๋อ อ๋อแต่เป็นสาย entertain เล่นตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ entertain พอได้บ้างหยอดหยอดตามระหว่างเพลงพอได้บ้างครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่พี่ feel ร้องพี่โคตรดีเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเคพี่
ขอบคุณครับ
พี่ มีค่ายอะไรเดี๋ยวผมฝากแกรมมี่ให้เอาไหม
จริงๆผมใฝ่ฝันอยากไปอยู่ค่ายพี่แจ๊สมากเลยครับจริงใช่ฮะ
เหรอ
ก็
โอ้แต่ผมไม่มีค่ายผมนั่งตีอิสระอะไรอย่างเงี้ยไง
ผมเข้าไปอยู่ด้วยสักคนได้ไหมฮะ
อะไรฮะ
ผมจะอยากเข้าไป ศึกษางานหน่อยได้ไหมฮะ
ผมว่าทรงพี่มันไม่ได้ไม่น่าจะอยู่กับผมได้ผมว่านะ
งั้นเดี๋ยวผมไปฝึกวิชาก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ได้พี่แต่ถ้าพี่อยากจากคอนเสิร์ตอะไรผมบอกผมได้เลยนะ connection ผมเยอะ
ได้
ราชมังเนี้ย
ครับ
อยากไปเล่นคอนเสิร์ตตามราชมัง
โอ้ราชมังนี่ไม่มีทางคิดเลยครับน่าจะใหญ่ไปครับ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่เอางี้ผมรู้จักทางราชมัง
ครับ
เดี๋ยวผมเปิด ถ้าสมมุตินะวันหนึ่งพี่ทำอัลบั้มแล้วพี่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย พี่เดี๋ยวผมเอาสนามฟุตบอลเนี่ย ทำคอนเสิร์ตให้พี่เลย เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีโกหนูอยู่ประมาณ
ให้ผมเล่นตรงโกหนูเหรอฮะ
ได้พี่เอาไปก่อนพี่คนเรา ยังไม่ดังอย่าพึ่งอะไรเยอะแยะ
ไม่ค่อย
ค่อยๆไต่ไปพี่เราอย่าโหมสิเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับครับ โอเคครับพี่ครับ
ไม่แต่พี่ใส่สูทดูดีมากเลยนะ
ผมขอบคุณมากทีมงานให้ใช้ครับ
อ๋อเหรอพี่
ไม่ใช่สูตรผมหรอกครับ
โอ้พี่ใหม่ๆอย่างเงี้ยแหละจะไม่มีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองหรอกผมเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
แต่
ผมไปได้ยังครับพี่
ฮะ
ผมไปได้ยังครับ
อยู่กันก่อนกำลังฮาเลย
คนดูอยากฟังพี่ร้องเพลงแล้วครับ
จริงเหรอฮะ
ใช่ ให้ผมเดี๋ยวผมต้องไปเล่นกลางคืนต่ออีกครับ
อ๋อเล่นคืนต่อ
เดินสายรถแห่ครับ
อ๋อ พี่ฟังผมไว้ดีนะ
ครับ
เราเป็นนักร้องใหม่เนี่ย มันต้องค่อยๆตาม step อันนี้เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะที่พี่ได้ยืนตรงเนี้ย ผมว่าโคตรดีเลย แล้วก็พี่ก็ต่อยอดไปต่อ คนเราเนี่ยจะมีชื่อเสียงได้นะพี่ฟังผมไว้ดีนะ พี่ฟังผมไว้เลยนะก่อนที่พี่ลงไปตรงนี้เลยนะ ตั้งแต่ที่ผมขึ้นมากับพี่ จนถึงตอนเนี้ย พี่จงจำไว้ดีแล้วพี่จะได้ดีเลย จำคำผมไว้หนึ่งประโยคเลยนะ ตั้งแต่ เมื่อกี้จนถึงตอนนี้ ผมขอโทษนะพี่